สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ chutinan channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมการรีโนเวทบ้านเป็น EP ที่ 15 แล้วนะคะ และ EP ที่ 15 นี้นะคะ ก็มาถึงขั้นตอนของการติดบัวประตูหน้าต่างแล้วนะคะ บัวที่เราใช้นะคะก็จะเป็นบัวปูนสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ
วันนี้นะคะพี่ก็จะมารีวิวนะคะ บัวปูนนะคะ คิ้วบัวตัวนี้นะคะ บัวปูนสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะพี่ก็ทำการรีโนเวทบ้านอยู่นะคะ จากที่ได้ลงคลิปนะคะ EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 4 นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูบัวปูนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ บัวปูนตัวนี้นะคะ เราซื้อเป็นแบบสำเร็จรูปมานะคะ สั่ง กับร้านคิ้วบัวปูนนะคะ ร้านบัวปูน จะมีตามร้านขายพวกบัวปูนเสาโรมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สั่งเมตรละ 65 บาทนะคะ สั่งมาเป็นเส้นนะคะ เส้นหนึ่งยาว 2.6 เมตรนะคะ เส้นหนึ่งประมาณ 185 บาทนะคะ นี่ค่ะ ตรงที่ตกแต่งตรงนี้นะคะ ก็เป็น บัวปูนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ก่อนที่จะนำมาติดตั้งแบบนี้จะมาในรูปแบบไหนค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
บัวปูนสำเร็จรูปนะคะที่เราสั่งมานะคะเป็นแบบเรียบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราสั่งมานะคะในราคาเมตรละ 65 บาทนะคะ เส้นหนึ่งนะคะยาว 2.6 เมตรค่ะ ก็สั่งเป็นสำเร็จรูปแบบนี้มานะคะ แล้วก็ให้ช่างเขาติดให้ ถ้าให้ทางร้านมาติดให้นะคะ ก็ทางร้านเขาบอกว่า ค่าบัวนะคะ เมตรละ 65 บาท แล้วก็ ค่าติดตั้งนะคะ เมตรละ 65 บาทเช่นกันค่ะ อันนี้เราให้ช่างที่ทำบ้านติดตั้งให้นะคะ ซึ่งนอกเหนือจากแบบนะคะ ก็ คิดเพิ่มเมตรละ100ค่ะ สำหรับการติดตั้งคิ้วบัวประตูหน้าต่างนะคะ ก็จะช่วยทำให้บ้านของเรานะคะ ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ นี่เป็นภาพก่อนติดตั้งบัวประตูหน้าต่างนะคะ ก็จะดูเรียบๆไม่มีมิติค่ะ เวลาถ่ายรูปบ้านนะคะ ก็จะมีบอดี้การ์ดนะคะ ทุกรูปเลยนะคะ น้องบัดดี้น้องใจแอนและก็น้องเหม่งนะคะ เป็นน้องหมาที่บ้านของเราเองค่ะ เรามาชมภาพหลังจากการติดตั้งนะคะ ก็จะสวยงามมีมิติแบบนี้นะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการรับชมตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP ปัจจุบันนะคะ สามารถเข้าไปรับชมนะคะได้ที่ playlist รีโนเวทบ้านไม้เก่าอายุ 10 ปีนะคะ ของช่อง chutinan channel ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง หรือจะมีลิงก์นะคะช่วงท้ายคลิปนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ